อันอย่างน้อ โอ้ ตั้งด่านตัวนี้นึกว่ามันหยัง ตกใจเบิด โอ้รถคันนี้ก็สีสวยแต่วะ สีชมพูอองตองเลย ว่าแจ็คบอกว่ารถข้างหน้าตั้งด่านสิแซงไว้ยัง มานิมนต์มา เอ้ย ยังบ่มื่นตา จับหัวมันได้ไหม ตำรวจเป่าปิดปิดอยู่ บ่เห็นนี่มีแต่สีแสง เฮ้ย ขี่กระลืนใหญ่เอ้ย จับหัวมันได้ไหมเขาจับหัวมันได้ไหม ขี่น้ำกรดมาก็จับหัวมันได้ไหมสาธุ ตำรวจตั้งด่านเดี๋ยวยังสิแสง เกินไป ไปภาษีอยู่ฝั่งนั้นครับ ครับขอบคุณครับ ปล่อย แก้วลูกพี่แก้ว ว่าเขาจับปากกากันนะแม่ ไปก่อนได้ลูกพี่ อืมจอดเว้ย พี่ครับขั้นห้าน่ะจอดแล้ว เสียน้ำตามันแน่ ฟาวหลาย ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายครับปูนปูน